ป้ายยาสวรรค์แห่งการช้อปปิ้งของคุณแม่ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ท้องแม่ลูกอ่อนแม่เด็กโตนะคะ กับที่นี่เลยนะคะ Babygift สาขาปิ่นเกล้าราชพฤกษ์จ้ะ อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของแม่มายูและสองแฝดนะคะ ก็คือตื่นตาอลังการมาก คือสาขาเขาใหญ่มากแล้วมีของทุกสิ่งอย่างแม่ อย่าไปคิดว่า Babygift เขาจะมีแค่รถเข็นกับคาร์ซีทนะแม่ นู่นเขายังมีของอีกมากมายก็คือเรียกได้ว่ามาที่เดียวจบเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นคอกเคิกนะคะ ที่นงที่นอนหมอนให้นมเก้าอี้ให้นมอะไรก็มาหมดจ้ะ เรียกได้ว่าคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่แบบชอบสัมผัสอยากสัมผัสของจริงอยากลองจับลองดูนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ แม่มายูแนะนำให้ลองมาที่ Babygift นี่เลยจ้ะสาขานี้คือใหญ่มากจริง ๆ มีทุกสิ่งอย่างแม่ตั้งแต่เด็กเล็กแรกเกิดจนถึงเด็กโตสองแฝดเลยอะและนี่ตัวขายดีเลยนะจ๊ะนี่เขาออกมาใหม่ตู้อบ UV ตัวนี้ของ Prince and Princess นะแม่ คือใหญ่เวอร์วังอลังการอบได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะแม่ อันนี้เครื่องปั๊มนมก็มาจ้ะแม่ เอาเป็นว่ามาที่ Babygift ที่เดียวนะแม่เขามีทุกอย่างนะคะ ที่เป็นตัวช่วยคุณแม่นะคะ ที่ทำให้คุณแม่เลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้นนะคะแม่แม่ทุกวันนี้สองแสบก็ช้อปปิ้งให้ตัวเองแทนอีแม่ช็อปให้ละจ้ะ ให้นางมาเลือกเองค่ะ จะได้ใช้เพราะว่าบางทีเราเลือกไปให้ก็ลีลา แต่สิ่งนี้คือนางปลื้มมากนะคะ บันไดชักโครกนะจ๊ะแอบส่องตัวเองก่อนกลับบ้านด้วยจ้า